สวัสดีครับ ผมเชฟอ๊อฟ เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย วันนี้ผมอยากจะมาเชิญชวนทุกคนไปงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสาม มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน ซึ่งในงานจะมีมหกรรม Food Festival และเมนูที่ผมจะนำไปเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องแต้จิ๋ว มีเส้นให้เลือกกันหลากหลายสี หลากหลายรสชาติ มีทั้งเส้นที่ทำจากผัก ทำจากข้าว และทำจากไข่ และในส่วนของโปรตีน ผมได้นำเศษเนื้อหมูและเครื่องในที่เหลือจากการทำอาหาร มาทำเป็นเครื่องของก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ ภายใต้คอนเซปต์ Zero Waste เพื่อไม่ให้มีเศษอาหารเหลือทิ้ง และผมยังเลือกใช้เครื่องปรุงที่ low sodium ที่ดีต่อคนที่รักสุขภาพทุกคนครับ นอกจากเมนูของผมแล้ว ทุกคนยังจะอิ่มอร่อยกับร้านอาหารชั้นนำอีกมากมาย ในบรรยากาศสตรีทฟู้ดไทยแบบย้อนยุคครับ และพบกันวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ถึงวันที่ แปด ตุลาคม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮ ห้า และ หก ชั้น แอล จี มาร่วมสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า Good Balance Better World แล้วมาเจอกันเยอะๆนะครับ <laughs>